สบายดีพี่น้อง กับสบายดียามแลง สบายดีพี่น้องสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน เอฟซีทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก วันนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง ให้ผู้สาวเข้าครัว
ผู้สาวผมทอง
ผมคือหมู สีมือน้องนิด สิแซ่บบ่น้อ
ใส่ไฟบ่แฮง เค็ม
อันนี้ข้าวหุง อันนี้
คันมันปรับ
จะเอ๋ผู้ใด เฮาอันต้ม เฮาต้มแล้วเฮามานึ่งใส่มวย นึ่งใส่มวยเอา มันสิได้พุ ต้มๆ แล้ว แล้วก็มาเสิร์ฟใส่มวย
เฮาเฮ็ดมันสิบ่คือในฮ้านเขาเฮ็ดเด้
เป็นได้ได
ในฮ้านเขาเฮ็ดมันสิแข็งๆ แต่ว่าเฮาเฮ็ดเฮาสิใส่น้ำ เพราะเฮาสิกินข้าว เฮาสิกินกับข้าวหุง
เอ้า
เอ้า เขาแบบ
เขาเจ้าก็กินกับข้าวหุงบ่แม่นบ่
ก็แม่น แต่ของเขาเจ้ามันสิแข็งๆ นั่นเด้ มันบ่แซ่บ
เอ้า เว้าไปอีกแล้ว
อาหารเขาเจ้าบ่แซ่บ
ใส่น้ำหลายๆ แล้วมันได้กินน้ำนำ จังแซ่บ
เอาแม่บังแฮม ไรเดอร์ได้ ไรเดอร์มานำนี่จะบ่รู้ โศกหน่อยอยากดินไรเดอร์นะ
ห่วย ย่างอยู่นี่
น้ำลงจักหน่อยซะ พอแล้ว
ไปเล่นเด้อ
ผัดกะเพราสูตรน้องนิดเฮ็ดใส่น้ำ สูตรน้องนิดเฮ็ดนี่ค่ะ
เจียวกระเทียมแล้ว แล้วก็เจียวกระเทียมมาสีเหลืองๆ หน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาหมูลงไป หมูไก่สุกจักหน่อย แล้วก็เอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่แล้วก็ปรุง
หมูไก่สุกจักหน่อย
เฮาไปเบิ่งสูตรมาจากอินเทอร์เน็ต
พู้น น้องนิดมีสูตรอินเทอร์เน็ต
ยูทูบ อินเทอร์เน็ต
ยูทูบบ่
ติ๊กต็อก
เออ
ติ๊กต็อก
ติ๊กต็อก
ฮะ เออ ติ๊กต็อก อินเทอร์เน็ตบ่ได้ น้องนิดเฮียนเฮ็ดกะเพราหมูเลยเด้อ โอ้ย ปีหน้าถืกลอตเตอรี่นะแม่ สิตั้งร้านอันผัดกะเพราให้น้องนิดน้องคิด
เจ้าบ่ถืกดอก เจ้าบ่ซื้อ
<laughs> หายหักกันพันเนาะ มันก็ซื้อเลย
หายพัน
ข้ากะว่ามันสิออกเนาะ
เออ
ข้ากะว่ามันสิออก มันก็จักซื้อแล้วว่า
กะเอามันสิออก มันบ่กล้าก็ออกนี่ได้ค่ะ เสียดายจะจ้อย
พอไหม
จ้ะ พอ
เอาตุก 20 ลิตรนะ เอาใส่เบิดเลยนะ
โอ้ มันก็สิอันบ่แม่นผัดกะเพราหมูแล้ว มันสิต้มกะเพราหมูพอแล้วนะ น้ำตาล
เกลือยันเขาบ่มักใส่บ่ได้ น้ำปลาจักหน่อย
ซอสถั่วบ่ได้ใส่บ่
ซอสถั่วคือหยัง
ซอสนั่นเลย
ใส่แล้ว
น้ำมันหอย
ซอสหอยใส่ มันมีอัน
แล้ว
ได้กินไปแล้วพ่ออยากเป็น
ใส่เลย
ไผได้ได้แน่
หมอผดให้มันพักน้ำหยบแล้วก็
น้องคิดว่าพอสิเป็นลูกไผ่ไผได้แน่ว่าซะ
บ่แม่ถึงน้องนิด แม่หมักโม่แม่
บ่มีคนเอา เอาพักมันหยบก่อน
ผักมันหยบซิมมึงนัว แซ่บหรือบ่แซ่บ
หมักโม่คนมาก
ผัดกะเพราหมู
ปกติเขา
มากินนำกันเด้อพี่น้อง
ปกติเขาจะใส่พริกแดง อันนี้มันบ่มีพริกแดง มันเลยบ่อยากมีสีสัน
พริกแดงเฮาเบิดบ่ในถุง
บ่มี มีแต่พริกเขียว
ตำบักพริก
เขียว พริกขาว ซิมมันก่อน
ซิมมึงดู
มันเหนียว
มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่สิซิมเบิ่งได้บัด เป็นจังได๋ รสชาติ
ฮ้อน
รสชาติสิเป็นจังได๋ ย่านแต่จางบ่จ๊ะ
กะว่า
เอากินแหละเด้อ มาเด้อพี่น้อง อันเด้อสุขุสุขคน กินข้าวแลงนำกันเด้อ
ฮะ
เอ้า นี่นะ ไปเอาข้าวนึ่งมานะแม่
มื้อไหนได้พุงบ่
ข้าวหุงกันยังหลายนะ
ตักข้าวหุงมาให้แม่ใหญ่แน่ ข้าวนึ่งแน่ เอามา ไปลูกปะ เมนูเฮาโห หุงข้าวใส่มวย นึ่งเอาอีก แซ่บๆ นำกัน มาเด้อ มาเด้อ กะเพราหมูสีมือน้องนิด น้ำลวงๆ กะเพราหมู มา มาลูกหลาน แม่สิป้อนกะเพราหมูมาลูกมา
กะเพราหมู
เออ
กะเพราหมูต้ม
เออ กะเพราหมูต้ม นั่งลง นั่งลง แม่สิป้อนนี่ แม่สิใส่ข้าวหุงบ่
ข้าวหุงไว้น้ำหน่อยบ่ได้แล้ว
เอาใส่เอียบมัน มันยังอยู่นี่แหละ
ไป
บ่พอมาเอาเด้อนำกู
ที่เขามาทำ
เออ แม่มาขอ หลานสาวเอาถ้วย
เออ เอาไปทางนั้น
ส่งมาขายแล้วพี่ลูก มาพี่มา
เอ้ย อาหารบ้านเฮาแซ่บบ่ซะ
มาไปหลังหม้อพี่มา
มาเด้อ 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 มาแม่ป้อนลูกมา โอ้ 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 คนเก่ง คนเก่งจะทอดขากล้องแล้วนี่คนเก่ง นั่งลง นั่งลง
อ้าว ของสองน้อยเนี่ย อ้าว
ไป
มานั่งนี่โจ๊ก
แม่มังมี่นะแม่
มานี่พี่น้อง มานั่งนี่
เออ ต้องหน่อยสิกินใส่หมูต้มนี่ กะเพราหมูต้มบ่ ฮะ อ่ะทุจ้าปลาลุงปลาลุง จ้าปลาลุง สองหน่อย นี่ เด้ออันนี้มกปลาแดก ต้มหน่อไม้ นี่เอาเด้อต้มหน่อไม้
มกคืออันเม็ดนี้
มก กว่ากิโลอันนี้ อาหารหลายอย่าง
หนึ่งบางน้ำ
อย่างเลือกกินอันนั้นหนึ่งบางน้ำ
บ่จัก จ้างสม
สม
จ้างหวานสม
จ้างหวานสม
มีครบทุกรส
มีทุกรส
อยากกินสมแน่พอดี
คะแนนบ่มี
บ่งไผบ่งยาค่าถ้วยไว้เนาะ
เด้บ่วงหลายอยู่
บ่งตักอาหารนั่นน่ะ
แล้วยังอ่ะ
บ่วงรวม
บ่วงรวม
บ่วงรวมเด้
ถ้าอยากได้ก็ตักเอา เอาลูกอ่ะ มา กะเพราหมูต้มแซ่บๆ เอ้า
ทางล่างด้วย
แซ่บได้ลูก แซ่บได้
กลับนี่ล่ะ กลับ
หมูหมูหมู
หมูแซ่บไป
โอ้ย ไม่ได้กินหมกปลาแดก
อยากกินหมกปลาแดกบ่ ฮะ
บ่ได้กิน
กินกิโลบ่
นี่
กินนี่ กินหนึ่งหมกน้ำนี่อ้าว
บางคนมักอันนี้
แซ่บๆๆ นะ กัดบาดเดียวยกโป้ให้เลย
ยกโป้
ฮะ กัดบาดเดียวยกโป้เลย ความแซ่บ มาแรง
มาลงมากินดีๆ มา
เอากินนี่แล้วก็
กินเบิดนี่
เอากินแล้วก็ไปบัดแต่แล้ว ก็แล้วไปบัดแต่ เอ้ย เรื่องกล้องคนเดียวก็
ไม่บ่ต้อง
กินละ ยังอยู่
บ่เบิด
อยู่
กิโล
อยู่ทางหลังยัง
กินหมดทำเหนียวก็เล่นแล้ว
กินไปกินมากระสมบางนัด
โอ้ กินไปกินมาสม
โอ้ ก็บ่แห้งสมบ่นี่จะบ่เอา
สมแต่คำแรก
ไปมื้อหน้าสิไปทวงคืน ตัวมังนัดเจ้าสม มังนัดหวานเจ้าแบบนี้บ่
เขาบอกนั่นไหนมังนัดข่อยหวานเบิด
หวานว่าซั่น
มักหวานเบิด
เข้าใจแล้วหวานเบิด
มัก
ยังแต่ตัวสม
ว่าซั่นเอ้ยว่าซั่น
หวานแต่เบิดแล้ว
หวานเบิด
หวานแบบนี้นะโว้ย ขี่รถใกล้ก็บ่อยากแนมเลย
นี่บอกมักนัดกันนั่นเลย เหลือง
กินกับป่นนะครับ
อ๋อจะได้ไปหลายปลามาตกมา
มันบ่แห้งเนาะ
มันคงบ่สิปนที่รอกินกลับแล้วก็เลยมาจังซี่แล้วก็เลยบ่ปนให้ที่รอบาด
มันหลายแนว
มันหลายอย่างเลยอย่างที่หมู
อย่างที่
นี่
มันยัง
สดบาทหนึ่งบ่อยากกินข้าวอันนี้แล้วบ่
แซ่บบ่
แซ่บบ่ยกนิ้ว
โอ้โหเงือกปับปับ
ยกโป้ค่ะแซ่บ
ไอ้ก็
ยกโป้นะค่ะแซ่บ ไอ้ดอกเอา
แซ่บแซ่บ
กับ
จะสิกินอีหยังเนาะบาดนี่
เอาว่ากันใหม่
เอายังอีกบาด
กินหมักโม
เลือกแล้วคุณกินหมด
กินหรอ
สิเบิดบ่
ฮะ
นี่บ่
ดีเนาะ มันแหนมแล้วครับผม มันดึกแล้วก็หิว
มาเอา
มากินใหม่
แล้วก็
เยอะบ่หิวว่ะกินข้าวหุง
คือลงไปแล้วมันน่าเจ็บเข่า อย่างนี้ให้กิน
ก็คือกินข้าวยังบัดกับบ่หมดก็ได้
กอดนะกอดนะ
จะเอาหมักโม่นี่บ่
ลงไปแล้วเนี่ยเราเป็นตะกินเอา
เอามันดีเลยมันยังไม่กินเหรอ
เยอะ
น่าคนที่หรอ
เลือดเป็นเท
ที่หรอ
ก็ได้ทำยังไงเอ้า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 
เอ้า
เอ้า เป็นอะไร คุณยายเป็นอะไร
มันก็บอกกับต้มมาไม่หรอกครับ
ก็เอาไปมีตัวผม ต้มนี่แน่นอน
เอามาแกงแล้ว
ย่างวัน
แกงคือเอาตัวเดียว
เลยเด้อโอ้โหยังบักหลาย แม่คอยทางจ้ะ
โอ้ เด้อพ่อเด้อแม่บ่มาขอ
เมื่อแล้วตอนนี้นะแบ่งเมื่อวานเดี๋ยวนะ อันตอนออกไปแต่บนในซอยภายใน อยู่พี่ยัง
เอาหุ้งแบบหนึ่งเอาไปเลย
มันยังมันยังผู บ่เยอะ
มันจึงบ่เป็นน้ำ ขั้นหนึ่งอันขั้นต้มอันขั้นอันหุงค่ะหน้าหมอนี่จะเป็นน้ำจืด บ่คมนั้นเนี่ย เป็นอะไรกูคะ นั่นเขามาบ่ ไอ้ก็บอกว่ามาใช้มันหนักกับอีก
กินอยู่
เลย
บ่วงให้ตักออกไปปลาเลย
เฮ็ด
มาสอง
เอาใจอย่างนั้น
ตักเสือมันเอาออกว่า
บางแง่ช่วงว่ากินแล้วมันเสียงว่าอยู่ข้างเขา มังโมกับมังนะ กินใจมัน
มีอาหาร ยายเบิดจ้ะ
เยอะเยอะเลย
นี่ยังอยู่ตรงนี้ก็ได้
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาเลย
โจนโจน
บ่ดีบ่ดอก
เอ้ามาดมเมืองกระส่ง
อ้าวนี่ แค่นั้นออกแล้ว
นี่จังได้จังส่ง แซ่บบ่
ดูปากว่าคือแนว
น้ำอิ่มเลย เนาะ
เฮ็ดบ่จัก
ยังบ่อิ่มบ่
มันเสียนี่บ่มีหมักพริกแดงบ่มีผู้กินเนาะ
แล้วก็
มันเสีย
ไม่ได้ อยากกินแต่มันบ่ให้สม
กินอะไรมันก็อิ่มนะถ้าบอกว่ามันอิ่ม
กระทำกันขึ้นให้ไป
อืม
ยังก็น่าจะยังก็มา
เอาไปเห็นมาหาโต
มืดเลย
นี่โตจะไปหาเขา
แซ่บๆนะ อาหารเต็มพาเลย
คือไปร่วงลืม
น้องจิตลืมสบายดีปะลุง
ลืมจัก
โอ้กะเพราหมูกะเพราต้มหมูนี่แซ่บเนาะ จนสีเหลือม <laughs> อาหารเฮาเต็มพาพี่น้อย
ส่งหากันได้นี่จังยัง
ลาแล้วพี่น้องสำหรับที่นี่พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสุขุสุขคน